ถ้าทุกคนไปงานตามแบบเวลาเรามีตลาดนัดเนาะมีงานสงกรานต์อะไรเงี้ยจะมีคนน่ะมาขอถ่ายรูปพี่นุชอะเยอะมากแล้วขอถ่ายรูปกับท่านกงสุลใหญ่ได้ไหมกูก็บอกไปเลยไปเลยคือทุกคนจะแบบว่าเป็น
อ๋อ
FC นะคือเขาคิด
ดีใจ พูดถึงกิจกรรม2อันที่เราภูมิใจมากก็คือกิจกรรมตลาดนัดอันนี้จะว่าไปเนี่ยต้องขอขอบคุณท่านกงสุลใหญ่รุ่นเก่าๆ
ค่ะ
ที่เปิดสถานกงสุลใหญ่ให้จัดตลาดนัดทุกๆอาทิตย์แรกของเดือนที่มีอากาศดีซึ่งพี่นุ้ว่าน่าจะมีที่เดียวใน98แห่งที่เปิดสถาน
ค่ะ ใช่ไหมเพราะมันคือสถานที่ราชการน่ะ
ใช่แต่กลายเป็นว่าได้ตอบโจทย์ทุกอย่างคือเราได้มีโอกาสได้ engage กับชุมชนไทยแล้วก็สร้าง
ค่ะ
community ของชุมชนไทยที่เขามาพบปะแล้วก็ได้มีการเผยแพร่อาหารไทยที่เป็นที่ popular
ค่ะ
ทำให้ชาวต่างชาติได้มีโอกาสได้มาสัมผัสอาหารไทยเพราะฉะนั้นเรื่องตลาดนัดพี่นุชอยากจะให้
ค่ะ
whoever ที่จะมาเป็นกงสุลใหญ่ต่อจากพี่นุชเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้อง carry เรื่องเนี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเป็นกิจกรรมที่พี่นุชภูมิใจมาก
อ๋อ